ที่สองครับ ระหว่างก้าวไกล ชอห้าพยัคฆ์ ชาละวันเงาะบางกะปิก้าวไกลขยับเข้าหาก้าวไกลพยายามยิงหมัดถึงสองแม่ยกปลายยก แรกนี่ก็นะชาละวันนี่ก็ออกฉายเป็นชุดเหมือนกัน ยิงหมัดนะครับก้าวไกลที่สั้นกว่าต้องเดินลงทุน ชาละวันถีบก้าวไกลพยายามต่อยลำตัวต่อย ชาละวันสวนหมัดยาวหนึ่งสองเข้านะก้าวไกลเข้าไปไม่สนเสา เสาหมัดใส่กันเอาทั้งหมัดทั้งสองก้าวไกลเข้าไปก็ชิงโอ้ยชาละวันยิงหนึ่งสองเอาก้าวไกลยิงเลย ใครโดนใครมา ชาละวันโดนหล่นครับ อ๋อชาละวันโดนหล่นเนี่ยก้าวไกลคิดว่าไม่ลุกแล้วเข้าไปดีใจก้าวไกลเข้าไปต่อย ฮุกซ้ายแล้วต่อยซ้ายก้าวไกลต่อยซ้าย ก็ชาละวันต่อยหนึ่งสอง ตุกอกก้าวไกลโดนนะครับแต่ก้าวไกลจะเข้าไปก็มาต่อยซ้าย ฮุกซ้ายหล่นไปครั้งที่สองครับ แม่ ชาละวันโดนแล้วหล่นครับก้าวไกลโดนแล้วยังทนได้ เออโดนก้าวไกลจริงๆก็โดนครับก้าวไกลพยายามเข้าไปใหม่ จะเอาให้จะเอาให้ได้ครับสามแสนห้า ก้าวไกลเดินเข้าไปโอ้ยชาละวันพยายามหนึ่งสองหนึ่งสอง โอ้ก้าวไกลเวียงบัดเวียงเอา เสามาใส่กัน เอาฟันยางใครหล่นครับ ฟันยางก้าวไกลหล่นครับกรรมการใส่แล้วก็ใส่กันใหม่เลย โอ้ ชาละวันก็ยิงหมัดยาวโต้นะครับโอ้จะศอกก้าวไกลต่อยซ้ายต่อยขวาต่อย ศอกอ้าว โดนศอก โดนศอกแต่กรรมการไม่นับนะครับแต่ว่านับตรงนี้ต้องจับก้าวไกลเตะขวา ชาละวันถีบ ก้าวไกลเดินเข้าไป ก็โอชาละวันก็ยิงหมัดแล้วก้าวไกลยิงมาซ้ายขวา ซ้ายอีก ก้าวไกลยิงซ้าย ยิงซ้ายยิงขวาเอาเอา โดนต่อยโดนหรือเปล่าเท่านั้นนะ โอ้ออกอาการครับ ชาละวันออกอาการแต่ไม่ยอมหล่นโอ้ย มามีศอกกลับอ้าวชาละวันหันมาต่อยซ้ายขวาอ้าวก้าวไกลพลิกมา โอ้ย เสากันสนุกเลยครับ แม่ ก้าวไกลพยายามเผด็จศึกแต่ชาละวันไม่ยอมหล่นนะครับ ชาละวันโดนก็ศอกต่อยบาดซ้ายขวา โอ้ยก้าวไกลกัน อันนั้นก้าวไกลต้องกอดครับ เออ ยกนี้ก้าวไกลได้สองนับครับแต่ว่าชาละวันก็ทรหด ไปสวนนะครับ ก้าวไกลก้าวไกลเออหมดยกครับโอ้ยยกคุณภาพ โอ้โหมันจริงๆครับ